สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่กันดีกว่านะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ทำคลิปสดุดีตัวของเขาไปแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยจะมาพูดถึงรายละเอียดที่น่าสนใจ เกี่ยวกับตัวของเขาหลังจบฟุตบอลโลกนะครับผมณตอนนี้เองเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเมสซี่อ่ะจริงๆถ้าแบบ แขวนสตั๊ดตอนนี้เลยเนี่ยคือแบบ perfect เลยนะครับผมเขาจะแบบว่าถูกจดจำในฐานะของ greatest of all time หรือว่า GOAT นั่นเองนะนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา ผู้ที่ได้ความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วเนี่ยบัลลงดอร์ก็กดมา 7 สมัยนะครับผมได้แชมป์มาหมดแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโคปาอเมริการวมไปถึงฟุตบอลโลกเองด้วยจะเป็น moment ที่แบบสวยงามอ่ะคือแบบปิดหนังสือแบบโคตรบรมโคตรแห่ง happy ending เลยนะครับการเดินทางของเมสซี่ในครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าเมสซี่เนี่ยนะครับผมจะยังไม่เลิกเล่นนั่นเองครับ คือในมุมของสโมสรเองเนี่ยเมสซี่ก็จะหมดสัญญากับทางปารีสแล้วถ้าไม่ต่อมันก็คือจบเลยถูกไหมอ่ะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วแบบไร้สังกัดไม่ได้มีทีมให้เตะต่อนะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าเมสซี่นั้นจะต่อสัญญาในระดับสโมสรไหม แต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยจากผลงานในทีมชาติที่เมสซี่ก็พาทีมชาติคว้าถ้วยเมเจอร์มาหมดแล้วโคปาอเมริกากับบอลโลกคือมันแบบไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกต่อไปแล้วแล้วเมสซี่เองเนี่ยก็อายุ 35 แล้วด้วยถูกไหมหลายๆคนก็บอกว่า โอเค ถ้าในสโมสรนะยังอยากเล่นต่อก็เข้าใจได้ แต่ทีมชาติเนี่ยดูจะเป็นเหมือน milestone สุดท้ายของเมสซี่แล้วที่เมสซี่เนี่ยจะมาถึงกับทีมชาติอาร์เจนตินาได้ มันไม่มีอะไรที่สำเร็จไปมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ แต่เมสซี่เนี่ยกลับออกมาบอกว่าตัวของเขาจะเล่นให้กับทีมชาติต่อไป วันนี้เองก็จะมาพูดถึงเหตุผลนั้นว่าทำไมกันนะครับเมสซี่ถึงยังไม่แขวนสตั๊ดกับทางทีมชาติ ซึ่งโดยปกตินักบอลคนอื่นเนี่ยอายุ 35 เขาก็แขวนสตั๊ดให้ทีมชาติหมดแล้วถูกไหมอาจจะเหลือเตะสโมสรก็ยังพอมี แต่ทีมชาติเนี่ยไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับสาเหตุที่เมสซี่เนี่ยยังคงอยากเตะให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาต่อไป และทางกุนซือเองก็ได้บอกนะเมสซี่เนี่ยจะมีที่ว่างให้กับเบอร์ 10 เสมอเลย ถ้าเขายังอยากเล่นอยู่เนี่ยอีก 4 ปีก็ได้ ถ้ายังอยากเล่นถ้ายังเล่นไหวอยู่ก็มาได้เลยนะครับ คือไม่มีใครเนี่ยปิดกั้นเมสซี่เลย ต้องรอดูว่าอีก 4 ปีเมสซี่ยังอยู่ไหม แต่ที่แน่ๆณตอนนี้ในนัดที่จะมาถึงในเกมถัดๆไปของอาร์เจนตินาเองเนี่ยในปีหน้าหรืออาจจะอีก 2 ปียังไงเราเห็นเมสซี่อย่างแน่นอน เพราะตัวของเขาได้บอกมาแล้วนะครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาต่อไป เขายังไม่แขวนสตั๊ดเพราะเขาจะสวมเสื้ออาร์เจนตินาลงเล่นมันในฐานะแชมป์โลกนั่นเอง เพราะตอนนี้เพิ่งได้แชมป์มา ยังไม่ได้ลงเล่นในฐานะแชมป์โลกในนัดต่อไปเลยนะครับ เมสซี่เองก็อยากจะเล่นต่อแล้วก็ช่วยอาร์เจนตินาต่อไปด้วยเหตุผลนี้ แล้วนอกจากคำพูดนี้เองที่บอกว่าเขาเองเนี่ยจะเล่นต่อเพราะเขาอยากเล่นในฐานะของแชมป์โลกให้กับอาร์เจนตินาแล้ว อันนี้คือเหตุผลที่เขาเนี่ยไม่แขวนสตั๊ดถูกไหมหลังจากเขาได้แชมป์บอลโลกนอกจากพูดประโยคนี้ออกมาเนี่ยเมสซี่ก็ยังได้พูดประโยคที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนมาอีกหนึ่งประโยคด้วยนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากอีกหนึ่งประโยคเลยนะครับผมเขาบอกว่าถ้าฟุตบอลเนี่ยจะสอนอะไรผมสักอย่างหนึ่งมันบอกตัวของผมเลยว่า คนเราสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกอย่าง ถ้าเรารักมันมากพอ ตัวของเมสซี่ไม่ได้ว่ามาถึงแล้วคาบช้อนทองมาได้แชมป์เลยถูกไหมเมสซี่ผิดหวังมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกปี 2014 อย่างเงี้ยนะครับผมตัวของเขาก็พลาดท่าพ่ายให้กับเยอรมันในรอบชิง จากลูกยิงของมาริโอกอตเซ่นะครับหรือว่าในบอลโลกปี 2018 เองเมสซี่นั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับฝรั่งเศสด้วยสกอร์ 4-3 นะครับผมจากการทำ2ประตูอันแสนสุดสวยของคีเลียนเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นความผิดหวังที่พวกเขาต้องเจอมา แต่เมสซี่ก็ไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ เรียกได้ว่ามาได้เอาในโอกาสที่จะเป็นโอกาสสุดท้ายเลยก็ว่าได้อะคือเขาไม่ยอมแพ้จริงเขารักในฟุตบอลมากจริง มีอุปสรรคมามากมายในเส้นทางของเขา แต่เขาก็สามารถทำมันได้นะครับ นับได้ว่าเป็นจุดจบแห่งตำนานเลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้ตำนานยังไม่จบนะ เดี๋ยวคงต้องรอดูต่อไปว่าตำนานนั้นจะมีอะไรน่าสนใจ ที่จะสร้างให้กับโลกฟุตบอล ที่จะสร้างความมหัศจรรย์ให้กับพวกเราได้ดูอีก ยังไงก็ขอสดุดีเลโอเนลเมสซี่เอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World นะครับ